หกราศีที่มีโชคมีลาภก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้น ให้ท่านได้เข้ามารับฟังกันก่อนว่าภายในหกราศีนี้จะมีราศีของท่านอยู่บ้างหรือเปล่า ในช่วงของเดือนธันวาในช่วงของวันที่สามสิบนั้นจะมีดาวพระศุกร์ได้ทำการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในราศีกุมจึงทำให้ชาวราศีทั้งหกนั้นมีจุดยืนที่ดีและมีจุดเด่นอีกมากมายเรามาเริ่มต้นกันที่ชาวราศีที่หนึ่งนั่นก็คือ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมนั้น ดวงชะตาของท่านถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีมังกรจะมีรายได้ที่ดีในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะหาเงินได้คล่อง และก็จะมีเงินเข้ามาหาท่านอย่างมากมายหาได้มากกว่าในช่วงที่แล้วในเรื่องของการเงินการทองนั้นถือว่ายิ่งขยันยิ่งทำมาหากินท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการเงินนั้นไม่มีปัญหาอะไรชาวราศีมังกรในเรื่องของการงานก็อีกเช่นเดียวกันท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือน ธันวาคมก่อนที่จะขึ้นปีใหม่นี้นั้นดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานนั้นท่านจะหยิบจับทำอะไรก็จะมีคนคอยให้กำลังใจและมีคนให้การสนับสนุนท่าน ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าจะมีความสำเร็จต่างๆนานาการเงินการงานนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีท่านยิ่งขยันท่านยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีกินและก็ยิ่งมีเก็บเหลือเก็บเหลือขวากอีกต่างหากในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นับว่าเป็นโชคดีของชาวราศีมังกร ต่อมาอีกหนึ่งราศีคือราศีที่สองนั้น ก็คือราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนอีกเช่นเดียวกันก็ไม่น้อยหน้ากับราศีใดๆในช่วงของเดือนธันวาที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีกุมนั้นจึงทำให้ชาวราศีเมถุนนั้น ประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างมากมายการเงินการทองนั้นจะหาง่ายหาได้แคล่วคล่องว่องไวหาได้มากกว่าในช่วงของเดือนที่แล้วเสียอีกในเรื่องของการเงินนั้นในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านหลายช่องทาง ท่านเคยลงทุนอะไรกับใครเขาไว้ในช่วงนี้ก็จะมีเงินปันผลและเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจ จะทำอะไรก็ปรึกษาหารือกันได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศี เมถุนนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็คล่องตัว ในเรื่องโชคลาภก็มีอยู่บ้างในช่วงนี้ให้ท่านลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูก็จะได้ในช่วงนี้ในเรื่องของโอกาสดีๆนี้ให้ท่านรีบจับจองหรือว่ารีบ ไฟฟ้าเอาไว้จะเป็นการดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีบ้างเหมือนกันในเรื่องของการเจ็บป่วยอาจจะมีเกิดขึ้นกับชาวราศีเมถุนได้ในช่วงของก่อนที่จะสิ้นเดือนหรือว่าก่อนที่จะสิ้นปีนี้ในเรื่องของการเจ็บป่วยท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีในเรื่องของสุขภาพบางทีบางครั้งก็เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่สาม ราศีที่สามที่โดดเด่นอีกเช่นเดียวกันก็คือ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงของดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศี กุมนั้น ส่วนมากชาวราศีกรกฎนั้น จะได้ผลดีโดยตรงในทางการเงินการงานอีกเช่นเดียวกันการเงินของท่านจะมีความมั่นคงและจะมีการแข็งแกร่งอย่างมากมายท่านจะมีใช้มีสอยไม่ขาดมือรวมถึงในเรื่องของ การงาน การงานก็จะมีการโยกย้ายหรือมีการสับเปลี่ยนตำแหน่งกันในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภบางท่านอยากจะย้ายงานมาตั้งแต่ช่วงตอนต้นๆแล้วแต่พอมาถึงในช่วงตอนนี้ท่านอาจจะได้ย้ายงานงานที่ท่านได้ใหม่นั้นก็ถือว่าเป็นงานที่ดีมีเงินมีทองอีกต่างหากในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน รายรับรายจ่ายก็มีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไรก็ขอให้ชาวราศีกรกฎนั้นจงมานะอดทนท่านยิ่งขยันทำงานในช่วงนี้ท่านก็จะยิ่งมีเงินมีทองติดตัวอีกมากมายเพราะฉะนั้น การที่เรียกว่าท่านขยันท่านก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงต่อมาเรามาดูราศีที่สี่นั่นก็คือราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ในช่วงของดาวพระศุกร์ย้ายนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จ ในเรื่องของการงานก็มีการแข็งแกร่งงานทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนั้น ก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายคอยให้กำลังใจและคอยให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานถือว่างานของท่านนั้นดีท่านจะมีงานทำที่ยั่งยืนและถาวร ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันการเงินการทองของชาวราศี สิงห์นั่นก็ถือว่าในช่วงของเดือนธันวา การเงินการทองนั้นท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอแต่ท่านต้องระวังพวกมิจฉาชีพอาจจะมีการโทรมาพูดมาจาหรือว่ามาหลอกลวงให้ท่านหลงกลอาจจะเสียเงินเสียทองให้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีถ้าหากว่าใครมาขอหยิบขอยืมชาวราศีสิงห์ก็อย่าให้ถ้าหากว่าให้เขาไปแล้วอาจจะไม่ได้คืนเพราะในเรื่องของการเงินการทองนั้นเป็นของล่อใจบางทีก็มีการสูญหายได้ให้ท่านระวังเขาไว้นี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นเดือนนี้ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศี คือราศีที่ห้า ราศีที่ห้านั่นก็คือราศีเมษท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ในช่วงที่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีกุมภายในช่วงของวันที่สามสิบ ของเดือนธันวาคมนี้ในเรื่องของการเงินการงานความรัก และสิ่งแวดล้อมต่างๆในช่วงนี้ถือว่าการเงินนั้นจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆถ้าหากว่าในช่วงนี้ท่านจะออกเดินสายหรือว่าเดินทำงานไปนอกสถานที่ก็จะมีโอกาสได้เงินได้ทองได้โชคได้ลาภอีกต่างหากในช่วงของเดือนนี้ก่อนที่จะสิ้นของเดือนธันวาคมนี้สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างกับตัวของท่านท่านไปติดต่อในเรื่องของการงานการเงินก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษชาวราศีเมษทั้งนั้น ชาวราศีเมษก็นับว่ามีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในช่วงที่ดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่สามสิบของเดือนธันวาคมนี้ดวงชะตาของท่านก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นการงานการเงินนั้นก็อยู่ในจุดยืนที่ดีในเรื่องของโชคลาภก็มีอยู่บ้างแต่ก็ยังไม่มากเท่าไร แต่ก็ขอให้ท่านประหยัดเข้าไว้ถ้าหากว่าท่านจะใช้จ่ายอะไรในช่วงนี้การจ่ายนั้นอาจจะมีช่องโหว่ให้ท่านจ่ายอยู่มาก อาทิเช่นในเรื่องของครัวเรือนอาจจะต้องซื้อโน่นซื้อนี่เข้ามาบำรุงหรือว่าเข้ามาเสริมในครัวเรือนของท่านบางสิ่งบางอย่างก็มีของผุของพังอันนี้ก็ต้องซ่อมแซมหรือว่าต้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่อาจจะมีรายรับและก็รายจ่ายปะปนกันคละเคล้ากันต่อมาอีกหนึ่งราศีคือราศีที่หกนั้น ก็คือราศีธนู ราศีธนูนั้น ในช่วงของดาวพระศุกร์ย้ายนี้ก็ถือว่าท่านจะมีอิทธิพลมากในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินจะมีการเงินที่เรียกว่าโดดเด่นอย่างมากตัวของท่านก็จะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามานิยมและมาชมชอบชื่นชมท่านมาก ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยสนใจท่านอยู่ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านมาแรงถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้ก็จะทำให้ครอบครัวของท่านนั้นเกิดความวุ่นวายกันได้แต่ถ้าหากว่าท่านไม่เจ้าชู้ท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังท่านเป็นคนที่มีโชคมีลาภอย่างมากในช่วงนี้แต่อีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานอาจจะมีการกระเบียดกระเสียนหรือว่ามีคนคอยอิจฉาท่านอยู่ในช่วงของการงานในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนรวมหรือว่าทำงานบริษัทให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการแข่งแย่งชิงดีหรือชิงดีชิงเด่นกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีธนูชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะสิ้นเดือนธันวานี้นั้นดวงของท่านก็อยู่ในจุดยืนที่ดีการงานก็ถือว่าดีการเงินก็มีตามมาในช่วงนี้ดวงชะตาทั้งหลายนั้นที่เราได้กล่าวมาทั้งหกราศีนี้ก็อยู่ในจุดยืนที่ดีบางสิ่งบางอย่างก็มีสิ่งที่ท่านต้องระวังกันบ้างบางทีบางครั้งนั้นเราระวังแล้วก็จะไม่ค่อยเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเรารู้ไว้เพื่อเป็นการดีใช่ว่ารู้ไว้ใช่ว่าเราจะไม่ได้ปฏิบัติสิ่งไหนที่ดีเราก็ปฏิบัติสิ่งไหนที่เรียกว่าไม่ดีเราก็ละเว้นไว้เพราะฉะนั้นการฟังดวงชะตาราศีหรือว่าการทำนายดูดวงนั้นให้ท่านใช้วิจารณญาณ ในการเข้ามารับฟังสิ่งไหนดีเราก็เอาไปปฏิบัติสิ่งไหนไม่ดีเราก็ละเว้นไว้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังทั้งหกราศีในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนาให้อายุมั่นฝันยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี